ทุกคนตอนนี้เราอยู่กาญจนบุรีแล้วนะ นี่จ้าสะพานสองแคว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้ จ้า
ที่พูดเธอใส่แล้วน่ารักอ่ะ
มาซื้อตั๋วแล้วเราก็จะเตรียมตัวมาเปลี่ยนรองเท้ากันนะทุกคน
กำลังรอคิวขึ้นไปบนสกายวอล์กกันนะทุกคน แดดร้อนมากทุกคน
สวัสดีครับ
น่ากลัวไหมทุกคน สูงอยู่นะ แอบกลัวอยู่ นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง นี่ สูงมาก ความสูงนั้น
น้องโนแหละพาไปเล่นของเล่นปกติเด็กเล็กกูกลัวความสูง
อากาศร้อนมากทุกคนเราก็เดินลงกันมาแล้วจ้าตอนนี้ มาต่อกันที่คาเฟ่นี้เลยค่ะ ดินคาเฟ่
ถึงคาเฟ่แล้วทุกคน ดินคาเฟ่ บรรยากาศร่มรื่นมาก
ติดแม่น้ำเลยทุกคนบรรยากาศดีมากๆ
เป็นน้ำลิ้นจี่กับโซดานะคะลูกค้าแล้วก็จะมีเป็นสลัดส้มมาด้วยนะคะ
อ๋อ รวมสามเลย
เข้ามาดูข้างในร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน เขาก็จะมีให้เราซื้อของฝากนะ จะเป็นพวกกาแฟแล้วก็ขนม
เราจะมาซื้อชาเขียว Signature ของร้านทุกคน
ค่ะ
คนละชิ้น
พี่พูดเล่นกับ
อันนี้กินได้ใช่ไหมก้อนหินอ่ะ
กินได้ กินช็อกโกแลตอ่ะน้องแอสลองชิมดูสิ
อันนี้คนละชิ้นนะ
ใช่
ชอบมา
อ่ะอ๋อโอ้ยหมดนะ มันเอาไม่หมดนะ
ไหนลอง อร่อยไหม
ทลายบ้าน
บริเวณรอบๆคาเฟ่ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้ก็คือชอบมากเลยทุกคน เราก็เลยออกมาถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนๆ
มันเขียวแบบดี เขียวแบบ ดินแกนดินดี ไม่มีแหว่งเลยอ่ะ
เสร็จจากคาเฟ่ก็ไปต่อน้ำตกกันเลยจ้า ถึงแล้วจ้าน้ำตกเอราวัณ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกเอราวัณแล้วนะทุกคน แดดร้อนมากทุกคน เรากำลังจะเดินไปกิน แล้วก็ไปนั่งเล่นที่น้ำตกกันนะ
เท่าไหร่นะครับ84 บาท
80 บาท
80 บาท
เดี๋ยวนั่งข้างคนขับอายิ
เช็ดกล้องอ่ะไม่ต้องแอส
โอ้ไกลอยู่นะ ขากลับก็มีรถให้นั่งใช่ไหมคะ อ๋อ
นั่งรถก็ซื้อตั๋วได้เลย
ไม่กลัวเลยต้องเลย
ลานกางเต็นท์
ซื้อเวลา ตอนนี้เราต้องซื้อเวลาแล้ว
ซื้อเวลา อุทยานปิด4:30ใช่ไหมครับ
ครับผมชั้น2นะฮะ รถจอดที่ชั้น1ครับที่เหลือต้องเดินครับผม
ได้ตอนนี้เข้าไปกัน
จำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่านะเพราะบางอันไม่ได้ลงเก็บไว้ไง แล้วแบบนี่อากาศเย็นมากเห็นว่าแบบหนาวสั่นเลย กลัวก็กลัวโทรศัพท์ก็ นู่นไง นู่นไปเล่นตรงนู้นน่ะ
เราก็เตรียมของกินมาด้วยเยอะแยะเลยทุกคน
มานี่
กินเสร็จแล้วก็มาเล่นน้ำกันต่อเลยจ้า เล่นน้ำเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเก็บของกลับได้เลยทุกคน เพราะว่าน้ำตกจะปิดแล้ว ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ไว้เจอกันอีกทีทริปหน้าจ้า